สบายดีสบายดีเบิดทุกคนเด้อเนาะยินดีต้อนรับเข้าช่องน้องลี่นั่นก็คือช่องลี่สาวลาวล้องชาน ซึ่งมื้อนี้เนาะน้องลี่ก็จะมา reaction คลิปคลิปหนึ่งเนาะซึ่งมี พี่ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเพิ่นได้ส่งมาให้น้องลี่ reaction เนาะก็หลังจากที่ห่างหายจากการ reaction มาโดนแล้วเนาะ ก็มีแบบ พี่ พี เอฟ ซี ได้แบบทางแชทมาทางคอมเมนต์ว่าอยากให้น้องลี่นำคลิปมา reaction อีก โอเค เดี๋ยวคลิปนี้น้องลี่จะนำมา reaction ให้เนาะกะก่อนอื่นเมื่อกะต้องขอบอกก่อนเนาะว่าผู้ใดถ้าบ่มักคลิป reaction ก็สามารถเลื่อนคลิปนี้ไปได้เลยเด้อเนาะเพราะว่าก่อนที่น้องลี่จะเอานำคลิปคลิปหนึ่งมา reaction น้องลี่ก็ได้ทำการคุยกับเจ้าของช่องเจ้าของคลิปนั้นๆแล้วน้องลี่จึงนำเอามา reaction เนาะถ้าสำหรับผู้ใดที่แบบอ่า บ่มักกะสามารถไป เลื่อนผ่านคลิปนี้ได้เลยเด้อเนาะสำหรับคลิปที่น้องลี่จะนำมา reaction ในมื้อนี้ก็คือคลิปที่อ่า เป็นอ่าชาวต่างชาติเพิ่นสงสัยเนาะว่าเป็นหยังคนไทย คือแบบอ่ายิ้มเก่งสินะเนาะแล้วก็แบบ เป็นมิตรเนาะแล้วก็พร้อมมาเบิ่งอ่าความคิดเห็นของ ชาวต่างชาติที่มีต่อคนไทยเนาะแล้วก็ มา อ่าฟังความคิดเห็นของน้องลี่ท้ายๆคลิปว่าน้องลี่มีความคิดเห็นจังใดเนาะซึ่งน้องลี่ก็ได้เบิ่งคลิปไปคร่าวๆได้น้อยนึงแล้วเนาะแต่ว่ายังอยากมาเบิ่งพร้อมพี่ๆ เอฟ ซี อ่าให้จบคลิปเนาะจึงแบบมีความตื่นเต้นเนาะโอเค ทุกคนเดี๋ยวเราไปเบิ่งคลิปพร้อมๆกันเลยเนาะเดี๋ยว เอฟ ซี ซี หาว่าน้องลี่ฝอยเก่งนะคะโอเค เดี๋ยวเราไปเบิ่งคลิปพร้อมๆกันเลยเด้อเนาะแล้วก็สำหรับผู้ใดที่บอกว่าของน้องลี่คือบ่เอาภาพของตัวเองนี่ย่อเข้าไปน้อยๆแล้วเอาภาพอันนั้นเฮ็ดง่ายๆเนาะซึ่งน้องลี่ก็อยากเฮ็ดเดี๋ยวนั้นแหละแต่ว่าโทรศัพท์น้องลี่ให้มันมีปัญหาเนาะมันเฮ็ดเดี๋ยวนั้นบ่ได้ก็ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี หลายๆเด้อโอเค เดี๋ยวมาเบิ่งคลิปกันเลย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Touch Studio อีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้เราก็มีคอมเมนต์และเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากเช่นเคย คำว่า Land of Smile หรือว่าดินแดนแห่งรอยยิ้ม เป็นคำกล่าวชื่นชมจากชาวต่างชาติที่พูดถึงเมืองไทยนะครับ เนื่องจากเวลาที่พวกเขาเดินทางมาท่องเที่ยวที่บ้านเรา สิ่งที่พวกเขาได้รับนอกจากน้ำใจและมิตรไมตรีแล้ว ก็คือรอยยิ้มที่คนไทยมอบให้กับพวกเขา ซึ่งรอยยิ้มนี้นะครับจริงๆก็มีคนไทยบางคนเคยพูดติดตลกว่าที่คนไทยยิ้มนี่ก็ไม่ใช่อะไรหรอก เพราะว่าเวลาที่คนไทยเราเจอฝรั่ง แต่ว่าเราสื่อสารภาษาอังกฤษไม่ได้ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงก็เลยยิ้มไว้ก่อน ฝรั่งก็เลยนึกว่าเรายิ้มเก่ง ซึ่งผมว่าก็มีส่วนถูกเหมือนกันนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ก็มีชาวต่างชาติมาตั้งคำถามในเว็บเกี่ยวกับการถามตอบคำถามว่าทำไมคนไทยถึงยิ้มเก่ง และมีน้ำใจกับชาวต่างชาติมากขนาดนี้ แล้วชาวต่างชาติที่เข้ามาตอบคำถามพวกเขาจะตอบกันว่าอย่างไรบ้าง เราไปฟังพร้อมกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ความคิดเห็นของชาวต่างชาติคนแรกนะครับโดยที่คนแรกก็แสดงความรู้สึกเอาไว้ค่อนข้างยาวว่าที่คนไทยเป็นมิตรเพราะพวกเขามีความมั่นใจในตัวเองคนไทยส่วนใหญ่ภูมิใจที่เกิดเป็นคนไทยมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและรู้สึกสบายๆคนไทยถูกปลูกฝังตั้งแต่เด็กๆในเรื่องของวิถีไทยพวกเขาได้รับการสอนตั้งแต่อยู่ในโรงเรียนว่าคนไทยควรประพฤติตนอย่างไรพุทธศาสนามีส่วนอย่างมากไม่มีเทพเจ้าผู้เกลี้ยกล่อมที่พร้อมจะปาสายฟ้าใส่กล่าวว่าพวกเขาทำบาปและสภาพแวดล้อมในเขตร้อนก็มีส่วนเช่นกันที่นั่นมีอาหารอุดมสมบูรณ์สภาพอากาศไม่ได้ฆ่าคุณด้วยความหนาวเย็นหรือพายุเฮอริเคนมีคำพูดที่ว่าตอนพระเจ้าสร้างมนุษย์ฝรั่งผิวขาวถูกอบน้อยเกินไปและคนผิวดำถูกอบนานเกินไปส่วนคนจีนถือกำเนิดขึ้นมาด้วยความโกรธพวกเขาจึงต้องระแวดระวังหวาดกลัวและต้องทำงานหนักทนทุกข์ทรมานในการใช้ชีวิตซึ่งต่างจากคนไทยเพราะคนไทยถูกอบด้วยเวลาที่เหมาะสมคนไทยถูกสอนว่าให้หัวเราะยิ้มมีความสุขสนุกสนานคนไทยไม่ต้องการอาศัยอยู่ที่ไหนนอกจากประเทศไทยพวกเขาไม่ต้องการกินอะไรนอกจากอาหารไทยและพวกเขาไม่เคยอิจฉาเชื้อชาติหรือชาติพันธุ์ใดๆเรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อมานะครับชาวต่างชาติที่กล่าวว่าฉันอาศัยอยู่ในประเทศไทยสิบเอ็ดปีมีภรรยาคนไทยฉันรู้จักครอบครัวของเธอมีเพื่อนคนไทยประสบการณ์ของฉันคือพฤติกรรมเริ่มต้นของคนไทยโดยเฉลี่ยมีแนวโน้มที่จะเป็นมิตรและนิสัยดีแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะไม่มีแง่มุมอีกด้านหมายความว่าถ้าหากว่าคุณเป็นมิตรและอารมณ์ดีคุณก็จะได้รับการปฏิบัติที่ดีจากพวกเขาและแน่นอนว่าถ้าหากคุณทำตัวไม่ดีพวกเขาก็จะปฏิบัติต่อคุณแบบเดียวกันแต่นั่นก็เป็นเรื่องปกติของมนุษย์ในทุกๆที่เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อมานะครับคนต่อมาคนที่กล่าวว่าฉันสังเกตว่าถ้าหากคุณให้รอยยิ้มที่ดีแก่คนไทยพวกเขาก็จะอดไม่ได้ที่จะยิ้มตอบและทุกครั้งก็เป็นรอยยิ้มที่จริงใจดูเหมือนว่าพวกเขาจะชอบคนที่ปฏิบัติต่อพวกเขาด้วยความเคารพถ้าหากคุณสังเกตและมองเข้าไปในดวงตาของพวกเขาคุณจะรู้ว่าถ้าใครใจดีกับพวกเขาพวกเขาจะใจดีกลับมาในขณะที่ความคิดเห็นต่อมาชาวต่างชาติได้กล่าวว่ามีเหตุผลที่ลึกซึ้งกว่านั้นมากที่ทำให้คนไทยยิ้มง่ายคนไทยไม่มีความคิดแบบครอบครัวปิดพวกเขาเปิดรับทั้งคนในและคนนอกครอบครัวและสิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือความคิดที่ว่าพวกเขาต้องการทำให้ผู้อื่นมีความสุขและหลีกเลี่ยงการทำให้ผู้อื่นไม่พอใจนี่เป็นคุณค่าสูงสุดของคนไทยนั่นจึงทำให้พวกเขายิ้มได้ง่ายขึ้น ในขณะที่ความคิดเห็นต่อมาคนที่เป็นชาวออสเตรเลียนะครับเขาบอกว่าทุกคนในโลกมีค่านิยมต่างกันสำหรับพวกเราชาวออสเตรเลียส่วนใหญ่ความจริงใจต่อเพื่อนเป็นค่านิยมสูงสุด ส่วนชาวอเมริกันประสิทธิภาพเป็นสิ่งที่มีค่าสูงสุดสำหรับพวกเขารองลงมาก็คือเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตและศีลธรรม แต่สำหรับคนไทยการทำให้คนอื่นมีความสุขและพึงพอใจเป็นสิ่งที่มีค่าสูงสุดของพวกเขา แต่พวกเขาก็มีด้านมืดเช่นเดียวกับชนชาติอื่นๆ เพราะถ้าหากคุณทำให้คนไทยไม่มีความสุข คุณก็จะได้เห็นอีกด้านของพวกเขา เรามาที่ความคิดเห็นต่อมานะครับ คนต่อมาคนที่บอกเล่าประสบการณ์ว่า ฉันอาศัยอยู่ในประเทศไทยมาเกือบสิบปีแล้ว พูดได้เลยว่าคนไทยก็ไม่ต่างจากคนสัญชาติอื่นๆ บางคนก็น่ารัก ในขณะที่บางคนก็เย่อหยิ่งและหยาบคายอย่างที่สุด ส่วนใหญ่ที่เจอมาค่อนข้างจะใจดี โดยเฉพาะถ้าหากว่าคุณเป็นชาวต่างชาติ คนไทยส่วนใหญ่แม้จะเรียนจบมาหลายปี แต่คนที่พูดภาษาอังกฤษได้มีน้อยกว่า สองเปอร์เซ็นต์ และส่วนใหญ่พูดได้แต่คำทักทายตามธรรมเนียม นอกจากนี้ยังมีการขับรถที่อันตราย อีกทั้งการติดสินบนและการทุจริต สรุปหลังรอยยิ้มยังมีบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ ส่วนความคิดเห็นต่อมานะครับ ชาวต่างชาติคนนี้ก็บอกเล่าประสบการณ์ว่า ฉันพบว่าถึงแม้ความมีน้ำใจจะไม่ได้เป็นข้อกำหนดทางสังคม แต่ว่าคนไทยทุกคนจะพยายามทำให้ชาวต่างชาติรู้สึกพึงพอใจ ไม่ใช่แค่พนักงานในสถานที่ต่างๆเท่านั้น แต่ยังรวมถึงคนทั่วไปด้วย ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมทุกคนถึงใจดีและช่วยเหลือฉันขนาดนี้ จนบางทีฉันก็รู้สึกไม่ชินกับมันเหมือนกัน จากคนที่เคยทำงานและอาศัยอยู่ในประเทศไทยมาเดือนกว่าๆเรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อมานะครับผู้ที่กล่าวว่า ฉันอาศัยอยู่ในประเทศไทยเป็นเวลาห้าปี ฉันอาศัยอยู่ในภาคอีสานเป็นหลัก ที่นี่เป็นส่วนที่ยากจนที่สุดของประเทศ แต่ผู้คนที่นั่นอบอุ่นและเป็นกันเองอย่างแท้จริง แต่เมื่อคุณไปกรุงเทพและหมู่เกาะต่างๆ พวกเขาจะสนใจแค่เงินในกระเป๋าของคุณเท่านั้น พวกเขาบอกว่านี่คือดินแดนแห่งรอยยิ้ม แต่ที่จริงแล้วคุณก็ต้องระวังรอยยิ้มเหล่านี้ด้วย เพราะคุณอาจถูกแทงข้างหลังได้เช่นกัน ต่อกันเลยนะครับ ความคิดเห็นต่อมาที่กล่าวว่า รอยยิ้มรวมถึงการไหว้เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมและประเพณีมานานหลายศตวรรษ แต่ว่าคนไทยจำนวนมากมีความเป็นชาตินิยมและจะไม่ลังเลที่จะร่วมมือกันเพื่อต่อต้านชาวต่างชาติ ซึ่งชาวต่างชาติก็ต้องระมัดระวังการติดต่อกับคนไทย ทางการท่องเที่ยวและการใช้ชีวิตในประเทศไทยด้วย ต่อนะครับความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ผมอยู่เมืองไทยมาห้าปีแล้ว จากประสบการณ์ของผม คนไทยในกรุงเทพไม่ค่อยเป็นมิตร รอยยิ้มอาจทำให้คุณรู้สึกสบายใจ แต่มันก็ไม่จริงเสียทีเดียว ในขณะที่ด้านนอกของกรุงเทพที่ไม่ใช่พื้นที่ท่องเที่ยว ผู้คนจะอบอุ่นและจริงใจมากกว่า แต่ก็ยังมีความเขินอายในผู้คนจำนวนมาก เนื่องจากภาษา นี่ไม่ได้เป็นการดูหมิ่นแต่อย่างใดนะ แต่เกิดจากการสังเกตของผมเอง จากนั้นความคิดเห็นต่อมาก็ได้กล่าวเสริมว่า ทัศนคติของสังคมที่สำคัญที่สุดของคนไทย พวกเขามักจะบอกให้ใจเย็นๆ เพราะสิ่งเลวร้ายที่สุดในวัฒนธรรมไทยคือการอารมณ์เสีย หรือที่เรียกว่าใจร้อน และนั่นคือเหตุผลที่คนไทยมักจะไม่ชอบชาวตะวันตกที่ไม่เข้าใจความสำคัญของใจเย็นๆ และจากความคิดเห็นนี้ก็มีชาวต่างชาติอีกคนที่มากล่าวเสริมว่า ถูกต้องการสูญเสียการควบคุมอารมณ์ในประเทศไทยถือว่าเป็นพฤติกรรมของเด็ก พฤติกรรมดังกล่าวเป็นที่รังเกียจในวัฒนธรรมไทย เพราะมันทำลายระบบสังคมสันติสุขและความสงบสุขของสังคม ฝรั่งบางคนดูแปลกประหลาดในสายตาคนไทย เพราะฝรั่งบางคนมักจะระเบิดอารมณ์ออกมา ซึ่งคนไทยไม่รู้ว่าจะรับมืออย่างไรเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น แต่จงพึงระวังว่าหากคุณกดดันคนไทยจนรับมือไม่ไหว และเมื่อคนไทยสูญเสียการควบคุม พวกเขาก็สามารถทำเรื่องแย่ๆได้เช่นกัน ส่วนความคิดเห็นต่อมาคนนี้แชร์ประสบการณ์ว่า ฉันเคยอาศัยอยู่ในหกประเทศ ซึ่งไทยก็ไม่ได้ต่างไปจากสถานที่ใดๆที่ฉันเคยอยู่ คนที่ยอดเยี่ยม คนเป็นมิตร คนเลว คนเห็นแก่ตัว มีอยู่ทุกคนทุกแห่งในโลกใบนี้ รวมถึงประเทศไทยด้วย คุณลองขับรถในกรุงเทพสักห้านาทีบนถนนสายใดก็ได้ แล้วคุณจะเข้าใจ โดยทั่วไปแล้วผู้คนที่นี่นิสัยดี ถ้าหากคุณให้ความเคารพพวกเขา คุณก็จะได้รับความเคารพกลับมา และเมื่อไหร่ที่ฉันต้องการความช่วยเหลือ ก็จะมีคนไทยที่คอยช่วยเหลืออยู่เสมอ มันอาจจะงี่เง่าไปหน่อยที่จะบรรยายความโรแมนติกให้กับดินแดนแห่งรอยยิ้มแห่งนี้ แต่รวมๆแล้วไทยยังคงเป็นประเทศที่วิเศษ และมีสิ่งดีๆมากมายเกิดขึ้น แต่เราก็ต้องระวังตัวด้วย เรามาที่ความคิดเห็นประมาณซึ่งก็จะเป็นความคิดเห็นสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ ชาวต่างชาติผู้ที่กล่าวว่า ฉันคิดว่าการยิ้มเป็นการแสดงออกที่ง่ายที่สุดในการทักทายผู้อื่น ที่ทำให้เราคิดว่าคนไทยเป็นมิตร โดยเฉพาะคนไทยส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธที่ไม่ได้มุ่งทำลายผู้อื่น แต่ให้เข้าใจผู้อื่น นั่นจึงทำให้พวกเขาเข้ากับคนอื่นได้ แม้จะไม่ใช่สมาชิกในครอบครัว แต่น่าเสียดายเล็กน้อยที่คนไทยไม่ค่อยกล้าคุยกับฝรั่ง เอาล่ะก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับความคิดเห็นของชาวต่างชาติ
ก็ได้จบกันไปแล้วเนาะทุกคนสำหรับตามที่น้องลี่ฟังความคิดเห็นมากะตามความคิดเห็นส่วนตัวของน้องลี่ก็ดังที่เพิ่นก็เว้าถูกเนาะเว้าถูกเพราะว่าคนบ่ว่าแต่อยู่สิใดเนาะก็มีทั้งคนดีแล้วก็คนบ่ดีเนาะคนมีทั้งคนฮักคนแพงคนซังเนาะบ่ว่าแต่อยู่สิใดบ่ว่าเราสิเฮ็ดอิหยังเนาะ ก็ตามความคิดเห็นของน้องลี่ก็แม่นแท้แม่นอันที่ว่าแบบอ่า ไปประเทศไทยแบบบ่ได้อวยเด้ทุกคนกะน้องลี่ก็ถามตามคนลาวที่เพิ่นเคยไปไทยเนาะก็แบบอ่าเพิ่นก็แบบลมดีเว้าดีลมดีตามดีแบบเฮาไปโรงพยาบาลหั้นน่ะแฮ่งแบบเพิ่นแฮ่งบริการดี แบบเว้าม่วนม่วนเนาะทุกคนแบบเพิ่นเพิ่นบอกว่าถ้าอันเรื่องการบริการเรื่องการเว้ากันว่านี่นะแม่นยกให้ไทยเป็นอันดับหนึ่งเลยเนาะอันนี้น้องลูกน้องลี่ก็ยังบ่ฮู้ว่าแม่นแท้บ่แต่ว่า ตามที่คนที่เพิ่นเคยไปหั้นเพิ่นว่าแนวนั้นเนาะแบบซึ่งมันแตกต่างกันหลายเลยจากทางฝั่งลาวกับฝั่งไทยนี่นะเรื่องการบริการนี่เนาะอันนี้น้องลี่ก็แบบเออยอมรับเลยแบบเห็นตามคลิปตามวิดีโอที่แบบนักท่องเที่ยวไปเที่ยวหั้นเนาะก็แบบเพิ่นก็บริการดีแท้และอีกอย่างก็อ้ายของน้องลี่เพิ่นก็ไป พาเมียไปคลอดลูกอยู่ทางฝั่งไทยพู้นเนาะซึ่งก็แบบบริการดีแฮงเนาะก็แบบแอน้อยเด็กแรกเกิดหั้นนะเพิ่นก็เอาไปแบบอาบน้ำไปบริการไปอุ้มไปอิหยังให้ เนาะซึ่งเฮาผู้ที่ไปใช้บริการหั้นเพิ่นก็แบบบ่ได้เฮ็ดหยังเลย แบบทุกสิ่งทุกอย่างคือแพทย์จัดการให้หมดเลยแล้วเพิ่นก็ยังแบบคอยใส่ใจรายละเอียดแบบ เออเอาแบบเกิดมาแล้วหั้นน่ะแล้วก็ถ่ายรูปให้แล้วก็เขียนชื่อเนาะเพิ่นก็เขียนเป็นภาษาไทยแบบน่าฮักแฮงถ้าน้องลี่ได้ไปได้ไปเวียงเดี๋ยวน้องลี่สิถ่ายให้เบิ่งเนาะอาหลานของน้องลี่ที่ได้ไปเกิดอยู่ประเทศไทยสองคนเนาะไปเกิดอยู่แถวอุบ อุดรนี่แหละแถวใกล้ๆนี่แหละเนาะก็ช่วงนั้นยังบ่มีโควิดเด้เนาะก็ประมาณนั้นเนาะสำหรับอันเรื่องแบบ ทุกทุกอ่าทุกบ่อนว่าสิจะไปทุกคนทุกบ่อนก็ย่อมมีทั้งคนดีแล้วก็คนบ่ดีอยู่แล้วเนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติของโลกมนุษย์เฮาเนาะอันนี้ก็อิงตามความคิดเห็นของแต่ละคนเด้อเนาะ ตามน้องลี่ก็แบบ เออรอยยิ้มก็แบบเป็นสิ่งเดียวที่เฮาเข้ากับคนแปลกหน้าได้ง่ายที่สุดละเนาะ แบบสมมุติย่างกายกันแล้วก็ยิ้มใส่กันสินะก็เฮ็ดให้เฮาแบบเออกล้าลมกันได้แต่ถ้าเฮายิ้มเพิ่นบ่ยิ้มตอบสิก็ <laughs> บ่กล้าเนาะแบบรอยยิ้มคือสิ่งแรกสิ่งเดียวที่เฮ็ดให้คนสองคนกล้าเข้าหากันเนาะอิงตามความคิดเห็นของน้องลี่ก็แบบถ้ายิ้มง่ายก็ เข้ากับคนอื่นง่ายเนาะ ก็ประมาณนี้โอเคเดี๋ยวคลิปนี้น้องลี่ก็จะขอตัวลาไปก่อนเด้อเนาะก็ขอบใจทุกๆคนที่เข้ามาติดตามคลิปรับชมคลิปนี้ถ้าผู้ใดอยากให้ reaction คลิปใดสามารถส่งกันมารัวๆได้เลยเด้อโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย